วันชัยกุลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กวันนี้มาเจอกับ teacher อีกแล้วในคาบเรียนวิชาภาษาไทย วันนี้ teacher จะพาไปเรียนเรื่องอะไร อันดับแรกให้พวกเราเอาใบงานขึ้นมาดูก่อน วันนี้ teacher จะสอนเรื่องคำอุทาน เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายโดยพื้นฐานนะ เป็นเรื่องที่ง่ายอยู่แล้ว ทำความเข้าใจก็ง่าย เรียนก็ง่าย และ teacher เชื่อว่าเด็กๆไม่น่าจะงงเรื่องนี้ เนื่องจากเรื่องนี้เนี่ย teacher สอนเด็กๆไปครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้เนี่ยได้โอกาสอันดีนำกลับมาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยจะเข้าใจ ตอนนี้นะ อยากสอนแล้วเด็กๆอยากเรียนหรือยัง ถ้าอยากเรียนแล้วลุยเลยเนาะ ไม่ช้าร่ำไร คำอุทานคืออะไร คำอุทานคืออะไร เอาแค่นี้ก่อนเลย ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนทุกสิ่งบนโลกใบนี้กับ teacher teacher ต้องถามก่อนว่ามันคืออะไร คำอุทานคืออะไรลูก คำอุทานก็คือคำที่ใช้แสดงอารมณ์ คำที่ใช้แสดงความรู้สึกนะ เช่น อุ๊ย อ้าว อ๋อ เนี่ยมันคือคำอุทานถูกไหม อุ๊ย เราจะพูดอุ๊ยตอนไหน อุ๊ย ตกใจก็ได้ถูกไหม อ้าว อ้าว อ้าวล่ะ อ้าว ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง อ๋อ อ๋อ แสดงว่าเราเข้าใจ ดังนั้นคำอุทานเนี่ยมันใช้แสดงอารมณ์และความรู้สึกออกมา อันที่สองก็คือคำอุทานใช้เสริมบทการพูดได้ด้วย เช่น หนังสือ หนังหา เช่น แทนที่เราจะพูดคำว่าหนังสือเฉยๆ แล้วก็ใช้หนังหาเข้าไป อ่านหนังสือหนังหาบ้างนะ อย่างเงี้ย แต่มันไม่มีความหมายอะไรเพิ่มเติมเลยนะคำว่าหนังหาเนี่ย แต่มันทำให้การพูดนี่กลมกล่อมมากขึ้น มันทำให้การพูดเนี่ย smooth ไหลขึ้นกลมกล่อมมากขึ้น เช่นอีกคำหนึ่งคำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ แทนที่จะพูดคำว่าผู้ใหญ่เฉยๆ ยกตัวอย่างประโยคเช่น ถ้าเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็ทำความเคารพ เห็นไหม ความหมายมันไม่ได้เพิ่มเติมขึ้นมา แต่เขาใส่คำว่าผู้หลักเข้าไปเนี่ย มันทำให้ความรู้สึกมันกลมกลืนกลมกล่อมมากขึ้น เอาไว้ใช้เสริมบทการพูดนั่นเอง หรือ อีกลักษณะหนึ่ง คำอุทานอีกลักษณะหนึ่ง อันนี้เจอบ่อยในชีวิตประจำวัน โต๊ะเต๊ะ เก้าองเก้าอี้ ประตงประตู หลอดฟงหลอดไฟ คำพวกนี้เนี่ยคือคำอุทานเสริมบท มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย เอาล่ะคำอุทานที่ teacher สอนไปทั้งหมด เช่นคำว่าจานเจินอย่างเนี้ย เจินมีความหมายไหม หยิบเจินให้ teacher ใบหนึ่งมีไหม ไม่มี แต่ความหมายหลักมันอยู่ที่คำว่าจาน แต่เขาเสริมเจินขึ้นมาคำเพื่อให้คำพูดมันดูกลมกล่อม กลมกลืนขึ้น อันนี้ก็คือลักษณะของคำอุทาน คำอุทานที่ teacher อธิบายไปทั้งหมด teacher จึงสรุปได้ว่าคำอุทานเนี่ยมี2ชนิด ชนิดที่1ก็คืออุทานบอกอาการ อีก1ชนิดก็คืออุทานเสริมบท ไม่งงนะ ต่อไปอุทานบอกอาการ ใช้แสดงอารมณ์ของผู้พูดใช่ไหม มักมีเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายอันนี้เรียกว่าอะไร เครื่องหมายอัศเจรี หรือว่าเครื่องหมายตกใจนั่นเอง เอาไว้ใส่หลังคำอุทานเนาะ เดี๋ยว teacher จะพูดคำอุทาน เล่นเกมกันหน่อย และให้เด็กๆเนี่ยทายความรู้สึกว่า teacher เนี่ยรู้สึกอย่างไร โอเคไหม เอาแล้วนะ เย้ ผู้พูดรู้สึกยังไง ดีใจถูกปะ ต่อไป เอ๊ะ รู้สึกอะไร รู้สึกสงสัยถูกไหม เอ๊ะ โอ้โห รู้สึกยังไง <laughs> รู้สึกหนวกหูค่ะ teacher พูดดังมากใช่ไหม ไม่ใช่หรอก โอ้โห นี่รู้สึกอะไร รู้สึกประหลาดใจใช่ไหมลูก แหม แสดงว่า teacher รู้สึกอะไร ถ้า teacher พูดคำว่าแหม รู้สึกประชดประชันละ หมั่นไส้แล้ว ถูกไหม แหม แต่งตัวสวยเนาะ แหม หุ่นดีเนาะ อย่างเงี้ย อ่ะ ต่อไป เฮ้อ เฮ้อ รู้สึกว่ามันผ่านไปแล้ว รู้สึกอะไรลูก รู้สึกอะไร รู้สึก เฮ้อ รู้สึกโล่ง รู้สึกโล่งอก ถูกไหม คำว่าว้า ว้า รู้สึกอะไร รู้สึกยังไง ว้านี่ต้องรู้สึกเสียดาย ว้า รู้สึกเสียดาย อ่ะ ต่อไป อุ๊ย รู้สึกตกใจ และอีกอันหนึ่งอันสุดท้าย ท้ายนะ โอ๊ย โอ๊ย รู้สึกอะไร รู้สึกเจ็บเหมือนมีอะไรมาตำมาทิ่มมาแทงเราใช่ไหม เราก็จะร้องโอ๊ย หรือว่าเราอุทานคำว่าอะไร โอ๊ย ตกใจ คำเหล่านี้เรียกว่าอุทานบอกอาการมักจะมีเครื่องหมายอะไรนะ อัศเจรี ซึ่งเรามักเรียกว่าเครื่องหมายตกใจนั่นเอง อุทานชนิดต่อไป อุทานเสริมบท ใช้เสริมบทพูดให้มีความมากขึ้นหรือให้มีความชัดเจนของใจความมากขึ้น แต่ไม่ได้เพิ่มความหมายแต่อย่างใดนะ ให้มีความกลมกลืน ให้มีความกลมกล่อมมากขึ้นเท่านั้นเอง เช่น ผลหมากรากไม้ ผลหมากรากไม้มันก็คือผลไม้นั่นแหละ แต่ว่าอยากจะพูดคำว่าผลหมากรากไม้เฉยๆ เพื่อให้มันอยากให้มันดูหรูดีใช่ไหม กินข้าวกินปลานะ มากินข้าวกินปลาได้แล้ว สรุปคือชวนให้มากินข้าวนั่นแหละ อาบน้ำอาบท่า อาบน้ำอาบท่าก็คือใจความหลักเขาก็คืออาบน้ำนั่นแหละ ดังนั้นคำพวกนี้นะมันคืออุทานเสริมบทที่ซ้ำใจความ ซ้ำใจความก็คือคำว่าผลไม้ก็เติมคำว่าผลหมากรากไม้ลงไป คำว่ากินข้าวก็เติมคำว่ากินปลาลงไป คำน้ำก็เติมอาบท่าลงไป มันไม่ได้มีความหมายอะไรเพิ่มเติมหรอก แต่เขาพูดให้มันกลมกลืน พูดให้มันกลมกล่อมนั่นเอง อีกอันนึง คำว่าจาน จานเฉยๆมันไม่รู้ไง ภาษาไทยมันมีการประดิษฐ์คำ จานเจิน ล้างจานล้างเจินด้วยนะเนี่ย กินไว้ก็ไม่ล้าง เอาจานเอาเจินเนี่ยไปล้างได้แล้วใช่ไหม จานเจินเนี่ยเจินไม่มีความหมายแต่พูดให้มันกลมกลืนขึ้นมานั่นเอง ช้อนเชิญ ช้อนเชิญน่ะหยิบมาด้วยสิ บอกให้หยิบก็ไม่หยิบ เชิญน่ะมีความหมายไหม ไม่มีนะลูก ไม่รู้ว่าจะไปหยิบเชิญตรงไหนใช่ไหม แต่ว่าความหมายหลักของเขาเนี่ยก็คือคำว่าช้อน เก้าองเก้าอี้ ยกเก้าองเก้าอี้ด้วยนะ หลังจากทำเวรเสร็จแล้วใช่ไหม เก้าองมีความหมายไหม ไม่มี มีแต่ความหมายของคำว่าเก้าอี้ คำพวกนี้แหละเขาเรียกว่าซ้ำเสียงพยัญชนะ หรือเรียกว่าอุทานเสริมบทนั่นเอง ไม่มีความหมายอะไรเพิ่มเติม แต่เสริมบทพูดให้มันกลมกลืน ให้มันกลมกล่อมขึ้น เท่านั้นเอง จบแล้วสำหรับวันนี้เรื่องคำอุทานยากไหม ไม่ยากเลยเนาะ คำอุทานก็คือคำที่ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ หรือใช้เสริมบทพูดต่างๆ มี2ชนิดก็คือ อุทานบอกอาการ อุ๊ย โอ๊ย อุ๊ย อ้าว อ้าว แบบนี้เรียกว่าอุทานบอกอาการ อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอุทานเสริมบทผู้หลักผู้ใหญ่หนังสือนางหาร โต๊ะเต๊อะจาน กินน้ำกินท่า ช้อนเชิญ จานเจิน พวกนี้เรียกว่าอุทานเสริมบท ที่จะเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยเข้าใจเนื้อหาของคำอุทานแล้ว ด้วยหนึ่งที่มันไม่ยาก และสองพวกเราเรียนไปแล้ว ทีนี้ได้เวลาไปทำแบบฝึกหัดกันแล้ว พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ไปเลย ไปดูแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดตอนที่1 ในตารางข้างล่างนี้มีคำอุทานเสริมบทซ่อนอยู่ 12 คำ ให้นักเรียนค้นหาให้พบ เมื่อพบแล้ววงล้อมรอบคำนั้น แล้วนำไปเติมในช่องว่างให้เหมาะสม ให้พวกเราหาคำอุทานในตารางนี้นั่นเอง แล้วก็นำลงไปเติมด้านล่าง ข้อที่1 ในกรุงเทพมหานครมีจุดๆๆที่สวยงามหลายแห่ง เราจะเติมคำว่าอะไรลงไป อุทานเสริมบท ข้อ2 ลมพัดแรงจนจุดๆๆของเรายุ่งเหยิง เราจะเติมคำว่าอะไรในช่องว่างที่ teacher เว้นไว้ให้ที่พวกเราจะต้องนำคำที่อยู่ในตารางด้านบนลงมาเติม ทีนี้ต่อไปไปดูตอนที่2 ให้พวกเรา นำคำอุทานบอกอาการมาเติมลงในช่องว่างให้มันสัมพันธ์กันใช่ไหมลูก จุดๆๆลืมสนิทเลย อะไรล่ะ ต้องเติมคำว่าอะไรลงไป ทีนี้ไปดูตอนที่3จับคู่คำอุทานและความหมาย จับคู่ยังไง อุ้ย โอย อุทานอะไร ความหมายอะไรลูก คำว่าอุ้ยกับคำว่าโอย สุดท้าย ขีดเส้นใต้คำที่เป็นคำอุทานเสริมบท อุทานเสริมบทอธิบายไปแล้ว อุทานเสริมบทคืออะไร โอเค แบบฝึกหัดง่ายไหมคะ ทีนี้ให้พวกเราไปทำแบบฝึกหัดได้เลย teacher จะมาฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนอย่าลืมเหมือนเดิมให้โทรมาสอบถาม teacher ได้เลย สำหรับวันนี้ teacher ก็มาฝากเรื่องคำอุทานไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ